เมื่อร่างกายต้องการบุฟเฟ่ต์สิ่งแรกที่พ่อไอซ์จะนึกถึงนั่นก็คือชาบู วันนี้เลยพาทุกคนมาทานชาบูร้านหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ร้านนี้นะครับมีทั้งแบบชาบูแล้วก็แบบปิ้งย่างให้เลือก ราคาบุฟเฟ่ต์นะครับเริ่มต้นก็ไม่ถึง 300 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ส่วนถ้าอยากทานเป็นแบบพรีเมียมนะครับก็เพิ่มราคานิดหน่อยได้ทานเนื้อกันแบบฟินๆไปเลย ร้านที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ ร้าน Okay Shabu MFU สาขาแม่ฟ้าหลวงครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อไอซ์ด้วยนะครับ Okay Shabu สาขาแม่ฟ้าหลวง ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธิน ตำบลท่าสุด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พวกเราเพิ่งเคยไปร้านนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าประทับใจมาก เลยเอามาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ครับ ที่ร้านนี้นะครับมีเมนูให้เลือกมากมาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลากหลายจริง ๆ นะครับ แถมการบริการของที่นี่ก็ดีมากๆ ของเติมให้ตลอด ทานกันแบบไม่อั้นจริง ๆ นะครับ จุดที่ถูกใจที่สุดนั่นก็คือ เชลฟ์วางอาหารของที่นี่ คือมันแบบอลังการมากๆนะครับทำให้อาหารที่จัดวางอยู่ตรงหน้าเนี่ย ยิ่งดูน่าทานขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ ทั้งหมูไก่ หรือจะเป็นซีฟู้ดก็มีให้เลือกหลากหลาย หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นที่นี่นะครับเขาก็มีลูกชิ้นให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ผักของที่นี่ก็สดใหม่ น่าทานไปซะทุกอย่าง ส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มนะครับ ที่นี่เขาก็มีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มพอนสึหรือน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าเป็นน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยเขาก็มีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ และที่นี่นะครับเขาก็มีเชลฟ์วางของทอด ทั้งไก่ทอดไส้กรอกเฟรนช์ฟรายเอาเป็นว่าเลือกได้ตามใจชอบเลยทีเดียว ส่วนกุ้งกับเนื้อนะครับ ที่นี่เขาก็มีบริการแบบสั่งนะครับ แล้วก็จะมีพนักงานมาเสิร์ฟที่โต๊ะ โดยการสั่งก็สะดวกนะครับ คือเขาจะมี QR code ให้ เราก็ทำการสแกนนะครับ แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลายอย่าง เราก็สั่งไปได้เลยนะครับ บางทีของในเชลฟ์หมดเนี่ยก็สั่งเอาได้ง่ายมากๆเลยครับ ทานเสร็จอย่าลืมตบท้ายด้วยของหวาน ที่นี่ก็จะมีไอศครีม ขนมและก็ผลไม้ เขาบอกว่าจะสับเปลี่ยนเมนูไปในแต่ละวันด้วยนะครับ เอาใจสุดๆกันไปเลย ราคาตอนนี้นะครับ ผมเอามาจากหน้าเพจของ Facebook ของร้านเขานะครับ เชื่อว่าราคานี้นะครับ บวกกับคุณภาพแล้วก็การบริการของที่ร้าน ผมว่าคุ้มค่าเลยนะครับ และนี่ก็เป็น Okay Shabu สาขาแม่ฟ้าหลวงครับ หากถูกใจช่วยกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่องของพ่อไอซ์ออกนอกบ้านด้วย ส่วนคลิปต่อไปเราจะไปกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ